มื้อนี้มีโอกาสได้มาทำบุญ ทำบุญหาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ ตาเริงแสงแดงและแม่ใหญ่ศรีแสงแดงที่วัดบ้านนาขาม วัดบ้านนาขามของเฮา ตอนนี้ก็ได้สร้างไปหลายแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสร้างศาลาโรงธรรมขึ้นอีก เหลือยังมุงอยู่พี่น้อง ตอนนี้งบประมาณขั้นแรกกำลังได้ส่ำนี้ เสาประมาณ 30 กว่าต้น เสานี่มีผู้บริจาคน่าจะครบแล้ว เหลือมุงพี่น้อง สำหรับสายบุญต่างๆ คันอยากสร้างศาลา ก็เหลือ ขั้นตอนต่อไปก็คือมุงหลังคา ขอเชิญพี่น้อง มาร่วมสร้างศาลานำกันเด้อ ผู้มีใจบุญมีจิตศรัทธา สิมาสร้างศาลา วัดบ้านนาขาม แบบใหญ่เลยพี่น้อง แบบใหญ่แบบงาม ได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นแล้วกะมีความภาคภูมิใจ